ครับผม อันดับแรกเลยครับ มันก็จะขึ้น มีภาษาอังกฤษครับผม ตัวเดียวนะครับ กดเข้าไป มาขึ้นทางนี้ครับ ภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ แล้วมันจะเขียนคำว่า ถอน โอน แล้วก็ถามยอดเงินครับ เราก็ไปที่สองครับผม
에이티엠 거래 화면을 참고하여
ต่อจาก นั้น
카드 불법 복제기 부착 여부에 유의하시고
เราก็เสียบบัตรเข้าไปครับ
의심 사례 발견 시 인터폰으로 즉시 연락하시기 바랍니다.
จากนั้นเราก็กด ตัวนี้ครับ รอครับผม หลังจากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้มาครับ แล้วกดตัวแรกครับผม หลังจากนั้นเราก็กดหมายเลขบัญชีนะครับผม ครับผม กดหมายเลขบัญชีเสร็จแล้วก็กดคำว่า yes จำนวนที่เราจะโอนไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่า บอล แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับผม นั่นเราก็รอครับ ก็จะขึ้นมาสีเขียววันนี้ แล้วก็ตรวจสอบครับว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็กด yes ครับผม โอเค ครับ แล้วก็กด yes อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นเราก็รอบัตรครับผม
놓 고 가시는 물건은 없는지 확인하여 주십시 오.
แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
이용 해 주셔 서 감사합니다.
ขอบคุณมากครับผม